พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่มีหน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆค่ะ เชิญพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างบุญใหญ่ร่วมกันในงานวิสาขบูชาพุทธบารมีปีที่ สิบสี่ ค่ะ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างบุญใหญ่ร่วมกันในงานวิสาขบูชาพุทธบารมีปีที่ สิบสี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภายในงานพุทธศาสนิกชนจะได้กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ เก้า พระองค์จาก ห้า ประเทศ ได้แก่ประเทศอินเดีย ศรีลังกา จีน เมียนมา และประเทศไทย และจากวัดในจังหวัดนครราชสีมา ประกอบไปด้วยวัดพายัพพระอารามหลวง วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร และวัดสุทธจินดาวรวิหาร ซึ่งในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา ได้จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เก้า พระองค์ นำมาประดิษฐาน ณ บุษบกภายในมณฑลพิธี ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม อย่างเป็นทางการค่ะ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมกันชมนิทรรศการ พุทธบริษัท หน้าที่ของเราชาวพุทธ พุทธบริษัทกับความยั่งยืนของพระพุทธศาสนา ในรูปแบบนิทรรศการศิลปธรรม ผ่านสี่ห้องจัดแสดงค่ะ ได้แก่ห้องที่หนึ่ง นิทรรศการภาพถ่าย สังเวชนียสถาน ได้มีการจัดแสดงภาพถ่ายสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา ได้แก่สถานที่ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา ปรินิพพาน พร้อมกับมีการจำลองเสาอโศก ความสูง สองจุดสี่ เมตร และธรรมจักรเอาไว้ภายในงานด้วย สำหรับในโซนห้องที่สอง จะเป็นห้องนิทรรศการศรัทธา มีการจัดแสดงผ่านห้องกระจก แฝงความหมายทางศิลปธรรม โดยจะใช้กระจกในการสื่อถึงการสะท้อนตัวตน ความคิด ความศรัทธาในตนเอง และใช้สัญลักษณ์ดอกบัวหลวง เพื่อสื่อถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา อันเบิกบานในใจพุทธศาสนิกชน และมีการเชื่อมห้องนิทรรศการที่ถัดไปด้วยประตูหนังสือ สื่อถึงการศึกษาหลักธรรมคำสอนในการเป็นพุทธบริษัท หน้าที่ของเราชาวพุทธ ได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นหลักพัฒนาชีวิตตามแบบพุทธศาสนา พร้อมด้วยมรรค มีองค์แปดหนทางกับการดับทุกข์ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพุทธบริษัท ผ่านศิลปธรรม อาทิขดลวดไฟฟ้าฝึกสมาธิ พุทธศาสนาสุภาษิต หาบความสุขและทุกข์ คนแบกโลกและพินสามสาย เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาและเข้าใจ นำมาประยุกต์ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ส่วนในห้องที่สี่ค่ะจะเป็นนิทรรศการปกป้อง จัดแสดงพระพุทธรูปที่สื่อถึงการสักการะบูชา ให้กลายเป็นศูนย์ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ ทำหน้าที่สืบสานปกป้องภัยทางพุทธศาสนา เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาสืบไป โดยผู้เข้าร่วมชมนิทรรศการสามารถร่วมกิจกรรมเทียนลอยน้ำประจำวันเกิดได้ภายในห้องนี้ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการอัญเชิญรูปหล่อจำลองเสมือนจริงของพระอริยสงฆ์จำนวน ยี่สิบสี่ รูป เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ชมบารมี และรำลึกถึงคำสอนของเหล่าครูบาอาจารย์ทางธรรม สร้างมหากุศล เสริมบารมีกับกิจกรรมบุญ สักการะพระพุทธบาทจำลอง ปิดทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เก้า องค์ เก้า วัดเพื่อความเป็นสิริมงคล ถวายผ้าอังสะตักบาตรพระประจำวันเกิด ทอดผ้าป่ามหากุศล เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ด้วยการร่วมสร้างพระพุทธรูป พระพุทธอโรคยามหาลาโภ องค์ต้นแบบหน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว ด้วยการถวายแผ่นทองเพื่อนำไปหล่อพระพุทธอโรคยามหาลาโภ หน้าตัก สิบสอง เมตร สูง ยี่สิบห้า เมตร ก่อนที่จะนำไปประดิษฐานที่โครงการพุทธอุทยาน พระพุทธอโรคามหาลาโภ สุขใจธรรมบรรยายทุกวันในเวลา สิบสี่ นาฬิกาและ สิบแปด นาฬิกาจากพระธรรมวิทยากร ได้แก่หลวงพ่อกันหาสุกาโม พระราชธรรมนิเทศ พระพยอมกัลยาโน พระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์ หลวงตาม้า พระอาจารย์กฤษนิมโล และพระครูสังฆรักษ์ศักดาสุนทโร ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น นั่งสมาธิ เดินจงกรมได้ในทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป นำโดยพระธรรมวิทยากรจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ